สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่ CHA-AM นะครับ จังหวัดเพชรบุรี ตอนนี้เราอยู่ที่ CHA-AM ใต้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าที่พัก วันนี้เราจองที่พักไว้ชื่อว่า ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะ BAY WINDOW at SEA CHA-AM นี่นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเอ่อเรา อ่าตอนนี้เราจอดรถแล้วนะครับ ที่จอดรถอยู่ด้านหลัง อ่าเดี๋ยวมีพนักงานมารับของ เราอยู่ชั้นสองนะครับ จองห้องไว้ที่บริเวณชั้นสอง เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะครับ อยู่ชั้นสองนี่ขึ้นลิฟต์
เนี่ย สองสองศูนย์
ห้องอะไรนะ
สองสองศูนย์ห้า
สองสองศูนย์ห้า เราอยู่ห้องสองสองศูนย์เจ็ด กับห้องอะไรนะ สองสองศูนย์ห้า
ฉันเอาบัตร
มีพนักงานส่ง กระเป๋าของถึงห้องเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เข้าไปดูภายในห้องกันนะครับ ห้องเป็นยังไง นี่เปิดเข้าไป มีห้องน้ำอยู่ทางขวามือ อ่า มีอ่างล้างหน้า คือโรงแรมนี้จะดูใหม่มากนะครับ น่าจะเพิ่งสร้าง ได้ไม่กี่ปี ดูสถานที่ใหม่มากเลย นะครับ อ่าบริเวณถัดมาก็ที่วางกาแฟวางน้ำ มีน้ำดื่มให้สองขวด อ่า ตู้เย็นมีอะไรบ้าง ตู้เย็น ไม่มีอะไรนะฮะ เพราะว่าน้ำอยู่ข้างบนแล้ว อ่า เตียงนอน สองเตียงนอนนะครับ สองเตียงนอน เอ่อ ข้างหน้านี่มองออกไปเห็นวิวทะเลเลยนะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้มี มีที่นั่ง ที่นั่งชมบรรยากาศ นี่มองออกไปเป็นทะเลเลยนะ โอ้ วิวสวยนะเนี่ย ชั้นสองเนี่ยมองออกไปเป็นทะเลเลย มองเห็นสระว่ายน้ำด้วยนะครับเนี่ย โอ้ มีสระว่ายน้ำสองที่ฮะ อยู่ฝั่งนี้ที่หนึ่งโอ้ มีสไลเดอร์ด้วย โอ้ มีสไลเดอร์ด้วย โอ้มองเห็นสระว่ายน้ำนี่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 น่าเล่นนะมีสไลด์ลื่นเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ โอ้มีสระว่ายน้ำ มองออกไปก็จะเห็นถนน เลียบชายหาดนะครับเมื่อกี้ที่เราเข้ามาเนี่ยที่เราจอด กินอาหารกันอยู่ข้างนอก อ่า ห้องดูสะอาดสะอ้านกว้างอยู่นะครับมีโทรทัศน์ มีกระจก มีโต๊ะเก้าอี้นะครับ ประตูเนี่ยเปิดเชื่อมห้องเข้าหากันได้นะครับ อ่ากับห้องที่เรา จองกันไว้สองห้องนี้เปิดทะลุเข้าหากันอ่านี่เปิดทะลุเข้าหากันได้สองห้องเลย นี่ เพราะเราจองไว้สองห้อง ทะลุเข้าหากันได้เลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นเตียงคู่ อันนี้เปิดออกไปดูบรรยากาศข้างนอกได้นะครับ อ๋อไปนั่งดูสระน้ำข้างนอกได้นะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งอืมสวยงาม อ้าวตอนนี้เราลงมาเล่นน้ำนะครับเราลงมาเล่นสระน้ำ เอาบรรยากาศยามค่ำคืนไฟสวยงามมาก อ่าห้องพักเราอยู่ตรงนู้นอ่านั่นนะห้องพักเราอยู่ตรงนั้น ห้องพักเราอยู่ชั้นสองประมาณตรงนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกัน ฝั่งนู้นติดถนน เลียบชายหาดนี้น่าจะเป็น ห้องอาหารนะครับตอนเช้า โอ้ถ้าเป็นชั้นล่างนี่ก็เปิดประตูออกมาก็ลงสระได้เลยเนี่ยถ้าใคร พักชั้นหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้คุณแม่อ้อยกำลัง ขี่ยีราฟอยู่ ห่วงยางยีราฟใหญ่มากเลย บรรยากาศสวยมากนะครับ สระปิดสามทุ่มนะครับสระปิดสามทุ่ม โผล่มายังพี่จังอ่ะ <laughs> เนี่ยอ้อยจะเล่นกระดานลื่น ปื๊ดเลย อันนี้เรามากินอาหารเช้ากันนะครับ คนเยอะมากวันนี้ช่วงปิดเทอม มีสลัด อ่ะตักก่อนเดี๋ยวเราถ่ายกัน ไส้กรอก มีแฮม มีไข่ดาว อันนี้ข้าวต้ม อ๋อข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม แม่กินข้าวต้ม มีผลไม้ มีกาแฟมีชามีไมโลนมร้อน
มาดูไม้ ตักอะไรมากิน
อาหารเช้านะครับ